วิดีทัศน์แนะนำระบบการสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศ SWU Discovery Search สามารถเข้าใช้งานได้ที่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุดกลาง lib dot s w u dot a c dot t h แถบเมนูด้านบนคือเมนูหลัก สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับบริการต่างๆ สามารถเข้ามาดูได้ที่เมนู Service ซึ่งจะประกอบไปด้วย บริการยืมคืนหนังสือ บริการพิเศษ สิ่งอำนวยความสะดวก โปรแกรมการสอน การฝึกอบรมต่างๆ ในกรณีที่ผู้ใช้บริการอยู่ภายนอกเครือข่ายมหาวิทยาลัย เพื่อให้สามารถใช้บริการระบบการสืบค้นและฐานข้อมูลออนไลน์ได้เสมือนอยู่ในเครือข่ายภายในมศว สามารถเข้าใช้งานได้ผ่านการเชื่อมต่อเครือข่ายเสมือนที่ ซี แอล วี พี เอ็น โดยใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์หรือ SWU วี พี เอ็น ใช้งานด้วยการติดตั้งซอฟต์แวร์ วี พี เอ็น Client การเข้าใช้งานผ่านระบบ ซี แอล วี พี เอ็น จะสามารถเข้าใช้งานได้จาก ยู อาร์ แอล ซี แอล วี พี เอ็น ดอท เอส ดับเบิลยู ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นอกจากการใช้งานทรัพยากรสารสนเทศภายในมหาวิทยาลัยแล้ว ยังให้บริการฐานข้อมูลออนไลน์ต่างๆ ที่เมนู Database ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่บอกรับโดย สกอ และที่บอกรับโดยสำนักหอสมุดกลาง หรือเข้าใช้งาน e-journals เข้าใช้งานฐานข้อมูล Open Access และฐานข้อมูลทดลองใช้ การสืบค้นข้อมูลทรัพยากรสารสนเทศผ่านระบบ SWU Discovery Search จากหน้าเว็บไซต์ของห้องสมุดจะปรากฏกล่องเครื่องมือการสืบค้น สาม แถบเมนูหลัก SWU Discovery คือเครื่องมือสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศของสำนักหอสมุดกลาง สืบค้นทรัพยากรสารสนเทศทุกประเภทที่มีให้บริการในห้องสมุด และทรัพยากรสารสนเทศอิเล็กทรอนิกส์ อี ดี เอส Search คือการสืบค้นฐานข้อมูลที่สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ได้ดำเนินการบอกรับเพื่อให้บริการกับมหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษา New Book คือการสืบค้นรายชื่อหนังสือใหม่ประจำเดือน สามารถสืบค้นย้อนหลังได้ การใช้งานระบบสืบค้น เพื่อให้สามารถใช้งานได้ครอบคลุม สามารถ Sign in เข้าสู่ระบบด้วยบัวสี ไอ ดี เพื่อการตรวจสอบข้อมูลสมาชิกและใช้บริการอัตโนมัติต่างๆ ให้บริการแจ้งเตือนอื่น ๆ และให้ผลการสืบค้นที่ครอบคลุมสาขาวิชาของตนเองมากขึ้น เริ่มต้นการสืบค้น ผู้ใช้งานจะต้องเลือกใช้รูปแบบของการสืบค้นให้เหมาะสม ดังนี้ หากไม่มีข้อมูลรายละเอียดของทรัพยากรสารสนเทศที่ต้องการ สามารถใช้การสืบค้นแบบทั่วไปหรือ Basic Search ซึ่งผลการสืบค้นจะค่อนข้างกว้าง หากต้องการกำหนดค่าการสืบค้นที่ใช้คำซับซ้อน เพื่อให้ได้ผลการสืบค้นที่เฉพาะเจาะจง เลือกการสืบค้นขั้นสูง Advanced Search หากต้องการสืบค้นจากชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง หัวเรื่อง ใช้การสืบค้นแบบ Browse Search Basic Search คือการสืบค้นด้วยคำสำคัญ ซึ่งอาจจะเป็นคำหรือวลีใดๆก็ได้ ที่ต้องการสืบค้นข้อมูล การค้นหาด้วยคำสำคัญนั้น ระบบจะทำการค้นหาคำที่ปรากฏอยู่ในชื่อเรื่อง ไม่ว่าจะอยู่ต้นเรื่อง กลางเรื่อง หรือท้ายเรื่อง จะระบุจำนวนผลการสืบค้น สามารถกรองผลการสืบค้นเพื่อให้ได้กลุ่มทรัพยากรที่ต้องการ ด้วยแถบเมนูทางด้านซ้าย Tweak My Results เพื่อลดจำนวนข้อมูลที่ไม่ต้องการออกไปจากผลการสืบค้น ที่อาจมีปีพิมพ์เก่าเกินไป ไม่พบประเภทของทรัพยากรที่ต้องการ ต้องการเฉพาะฉบับตัวเล่มที่มีให้บริการในห้องสมุด Advanced Search มีความจำเพาะเจาะจงข้อมูลมากยิ่งขึ้น ตามการกำหนดรูปแบบการสืบค้น Browse Search ได้ข้อมูลที่เจาะจงตามรูปแบบการสืบค้นที่เลือก ผลการสืบค้นไล่เรียงตามลำดับตัวอักษร ตัวอย่างผลการสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศ จะแสดงประเภทของทรัพยากรสารสนเทศ เช่น หนังสือ บทความวารสาร ปริญญานิพนธ์ สารนิพนธ์ ผลการสืบค้นประเภทหนังสือ จะแสดงผลห้องสมุดที่จัดเก็บตัวเล่ม สามารถใช้บริการยืมระหว่างห้องสมุดเครือข่ายได้จากระบบ ไอ ซี แอล และยังแสดงความพร้อมให้บริการของตัวเล่ม หากรายการใดที่ระบุเป็นวันกำหนดส่ง แปลว่าหนังสือเล่มนั้นมีผู้ยืมออกไปแล้ว สามารถทำรายการจองได้ทันที ผลการสืบค้นประเภทบทความวารสาร จะบ่งชี้ไปที่วารสารที่จัดพิมพ์ หน้าที่จัดพิมพ์บทความ และห้องสมุดที่ให้บริการตัวเล่ม เพื่อความสะดวกในการค้นหาบทความ ผลการสืบค้นปริญญานิพนธ์ สามารถเข้าใช้งานเอกสารฉบับเต็มได้โดยไม่ต้องยืมตัวเล่ม การตรวจสอบข้อมูลสมาชิกและบริการอัตโนมัติ ที่ My Library Card Sign in เข้าสู่ระบบด้วยบัวสี ไอ ดี เข้าสู่การใช้งานระบบ My Library Card Overview ภาพรวมของข้อมูลส่วนบุคคล Loans ข้อมูลการยืมทรัพยากรสารสนเทศ กรณีที่ยังใช้บริการตัวเล่มไม่แล้วเสร็จ สามารถทำรายการยืมต่อได้ โดยสามารถยืมต่อทุกรายการหรือยืมต่อทีละรายการก็ได้ เมื่อทำรายการยืมต่อแล้ว วันกำหนดส่งจะเลื่อนออกไปณวันที่ทำรายการอีก สิบสี่ วัน ข้อกำหนดการทำรายการ เมื่อ Renew เสร็จเรียบร้อยแล้วจะปรากฏข้อความ Renew Successful แสดงว่าทำรายการสำเร็จ ไม่สามารถทำรายการยืมต่อได้ในกรณีที่มีรายการหนังสือค้างส่ง มีค่าปรับคงค้าง รายการนั้นมีผู้ทำรายการจองไว้ ช่วงปลายภาคการศึกษาที่มีอายุสมาชิกเหลือน้อยกว่า สิบสี่ วัน การ Request จะแสดงข้อมูลการจองดังที่ปรากฏ การทำรายการจองเมื่อพบว่ารายการใดปรากฏวันกำหนดส่ง มีผู้ยืมออกไปก่อนหน้า ให้คลิกที่ Hold เพื่อทำรายการจอง ระบุห้องสมุดที่ต้องการให้ตัวเล่มจัดส่งไป ข้อกำหนดการทำรายการจอง ให้สิทธิ์รับตัวเล่มตามลำดับคิวการจอง สามารถทำรายการจองได้ สาม รายการ ห้องสมุดจะจัดเก็บตัวเล่มไว้รอ เจ็ด วัน สามารถยืมตัวเล่มได้ที่ชั้นบริการตัวเล่ม กรณีที่รับตัวเล่มที่สำนักหอสมุดกลางมศว ประสานมิตร ให้ติดต่อรับได้ที่ชั้น สอง นอกจากนั้นยังสามารถจัดเก็บรายการการสืบค้น My Favorites และทำรายการส่งไปยัง EndNote อีเมล หรือ ปริ้นออกมาได้ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์สำนักหอสมุดกลาง